สวัสดีทุกท่านนะครับผมก็มาเจอกันกับอิ่มหัวมีครับผม วันนี้เราอยู่ในเกม นักสืบเป็ดนะครับผม นักสืบเป็ดกับความลับของไส้กรอก ก็เป็นเกมแนว นักสืบนะ ผมก็ไม่ชัวร์ว่า gameplay เป็นยังไงก็เดี๋ยวไปลองกันดูนะ You like to dialog to auto advance off ละกัน Story mode ก็คือ smoother experience แล้วก็ได้ข้อมูลเยอะขึ้น อันนี้คือ True Detective มีข้อมูลน้อยแล้วก็ อืมเราเป็น Detective Mode แล้วกันนะ เราเป็นเซียน เซียนเป็ด
Life wasn't easy.
ชีวิตมันไม่ง่ายเลย
I was a freshly divorced duck, not able to pay next month's rent.
ฉันเป็นเป็ดที่ไม่มีเงินที่จะจ่ายค่าเช่าในเดือนหน้า
Not that I had paid for it this month yet.
อ๋อ แต่ว่าเดือนนี้เราจ่ายไปแล้วนะ
My brain felt foggy, and I was trying to remember.
โอเค หัวฉันมันเบลอไปหมด ฉันกำลังที่จะพยายามที่จะจดจำมัน
Where did all my money go?
ว่าเงินของฉันทั้งหมดนะมันหายไปไหน
I had to retrace last night's steps.
เมื่อวานฉันทำอะไรไปบ้าง การสอบสวนเนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งในการทำงานของนักสืบ เบาะแสเนี่ยได้จากการคุยแล้วก็ดูสิ่งรอบตัว แล้วก็ให้ใส่เบาะแสลงในช่องว่างเพื่อไขคดี The Nest Egg นี่ก็ใส่แล้วถูกจริงเหรอ อาจจะไม่ สามารถ ดับเบิลยู เอส ดี ได้ โอเค
I won't be needing this badge anymore.
เอ่อฉันไม่ต้องการเอ่อตานี้อีกต่อ ไปแล้ว
I guess I can keep it as a souvenir.
แต่ว่าจะเก็บไว้เป็นของที่ระลึกแล้วกัน
My new job as the duck detective isn't going any better, though.
อาชีพใหม่ของฉันเนี่ยจะเป็นเป็ดยอดนักสืบ แต่ว่ามันดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย
Well, if things keep going badly, I could always sell it online.
ขายออนไลน์อ่ะ จนขนาดต้องแบบว่าอาจจะต้องเอาตาหน้าตาตำรวจนะไปขายออนไลน์
This fresh smell. Oh, sweet, spongy loaf.
สปอ
Oh, you keep me safe at night.
หมอนนะ อ๋อขนมปังเหรอ ใช่มันคือขนมปัง โอเค
<sighs>
ถอน หายใจ
I took that photo of her in a secluded tulip field.
รูปที่รูปของเธอในทุ่งทิวลิป
We spoke for hours under the stars that night.
พวกเราคุยกันใต้ดวงดาวคืนนั้น
And now,
แล้วก็ตอน นี้
she doesn't even answer my texts.
เธอไม่ตอบอะไรฉันเลย หรือแม้จะตอบ หรือแม้แต่จะตอบข้อความ
I can't believe Anna actually filed the divorce papers.
ฉันไม่น่าเชื่อเลยว่าอันนาเนี่ยจะหย่ากับฉัน จะเซ็นใบหย่าโอ้
No messages.
ไม่มี message อือฮึแสดงว่า
Detective work isn't easy. You need to pay attention to everything you see and hear. There must have been something I overlooked.
Ponder detail คือ อะไร
There was nothing to ponder yet. I just had to keep collecting clues.
อ๋อ เราได้ครูมาแล้ว
Detective work isn't... You need to pay attention. There must have been something I overlooked.
โอเค โอเคไม่ใช่
I had to reevaluate. I was sure I would...
อ่า ต้องกดอะไรนะ กดแท็บ โอเค ยังยังไม่ครบอ่ะ มันต้องเป็นชื่อคนปะ
Second overdue notice. I wonder at what point they start kicking people out.
อ่า เตะผู้คน
I have everything I need to solve this now.
ครบแล้ว ซื้อให้ตัวเอง โถเอ้ย
Uh, not my proudest moment. But the toast helps me to forget.
ใครติดต่อมา
Anna!
อันนะ
I'm a different duck now.
ฉันไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว
I haven't had a, a slice of bread in weeks.
ฉันไม่ได้หั่นขนมปังเลย ใน สัปดาห์ นี้
You have to believe me!
ฉันอยากให้เธอเชื่อฉัน
Uh, <clears throat> oh. Yeah, you're speaking to the duck detective.
ใช่ครับ เอ่อ คุณกำลังคุยกับ เป็ดยอดนักสืบอยู่
Let's discuss this in person.
มาเจอกันหน่อยดีกว่าครับ
I'll be there in an hour.
อ่า เจอกันในอีกไม่กี่ชั่วโมง ที่เอ่อแบร์บัส
I spent more than half of my remaining cash on the bus fare.
อ่าฉันน่ะจ่ายเงินไปครึ่งหนึ่งกับการนั่งรถบัสมาที่นี่
And here I was, in front of Bear Bus Office.
อยู่ ที่
Some sort of
อยู่ที่ด้านหน้า ของ Bear Bus Office แล้วก็
rundown call center.
Some sort rundown call center
I better crack this case, or I won't even have enough money to make it back home.
ฉันจะต้องทำอ่างานนี้ให้เสร็จ ไม่งั้นฉันก็ไม่มีเงินที่จะกลับบ้านแล้วล่ะ
New bus route starting in August. Visit the scenic mountains of South Sitia.
อ่ารถบัสสายใหม่เนี่ยจะเริ่มตอนเดือนสิงหานะ โดยที่มันจะไปที่เอ่อ Scenic Mountain of Sasixia
I'd always tell Anna we'd go there one day.
ชื่อ อ๋อฉันบอกอันนานะว่าสักวันหนึ่งเราจะไปที่นั่นกัน
I'm staying here until I get my money back!
Customer ลูกค้านะ ก็คือว่าฉันจะอยู่ที่นี่แหละจนกว่าฉันจะได้เงินคืน
Bear bus? Huh, more like scam bus!
Bear Bus เหรอ เหมือนมันจะเป็นเอ่อ scam bus ก็คือพวกอ่านักต้มตุ๋นมากกว่า ขอถามหน่อยสิ
You, uh, sound unhappy.
You bet I am!
ใช่ ฉันไม่โอเค
Their stupid buses always arrive late!
รถบัสของพวกเขาน่ะ มันมาช้าเสมอเลย
I came back from a work trip to the West and arrived here at three in the morning!
ฉันกลับมาจากการทำงานทางตะวันตกเนี่ย แต่ฉันมาถึงที่นี่ตอนตีสาม
And they don't even want to give me a refund!
โดยที่พวกเขาน่ะไม่อยากจะให้ฉัน refund
How much did you pay?
คุณจ่ายไปเท่าไหร่ล่ะ
Um, two schmark.
True Mark นี่มันเยอะไหม
<laughs> But that's not the point!
แต่ว่านั่นไม่ใช่ประเด็นนะ
It's about the principle.
โอเคอ๋อเราเดินได้แค่นี้สำรวจข้างในได้ใช่ไหมแบบัส
I could already tell based on her face that the receptionist was a tough one.
ฉันบอกเลยว่า ฉันดูจากหน้าของ reception ในตอนนี้แล้วนะ
She wouldn't make life easy for me, but I had to make my way into the office.
เธอดูไม่ต้อนรับแขกเลย เธอน่าจะไม่ให้ฉันเข้าออฟฟิศแน่ ๆ เลย
โอ้โอขอโทษนะ
I'm the Duck Detective. I'm here to investigate a case.
ผมเป็น อ่า เป็นนักสืบ ที่จะมาทำการสำรวจคดีนี้ครับ
Okay.
โอเค
Do you work here?
คุณทำงานที่นี่แหละ
Uh,
ไม่
no.
Well, then I can't let you in.
ถ้างั้นฉันก็ให้คุณเข้าไปไม่ได้หรอก
But I've been hired by someone from Bearbus.
แต่ว่าฉันถูกจ้างโดย ใครบางคนที่แบบัสนะ
Who hired you?
ใครจ้างคุณล่ะ
Um, I didn't catch their name.
อ่า ฉันไม่ได้ถามชื่อเขานะ
Listen, buddy. You better get out of here, or I'll have to call security.
ฟังนะเพื่อน คุณน่ะควรที่จะออกไปจากที่นี่ หรือว่าจะให้ฉันเรียก อ่า ยามมาล่ะ
There's always more to people than you might think.
มีหลายคนที่ฉันต้องคิด อ่า ฮะ
I should take a closer look and figure out what she's about.
ก็คงต้องลองดูว่าจะตอบได้ไหมว่าใครเป็นคนจ้างเรามา เพื่อจะแก้ปัญหาตรงนี้
It says server room.
Server room
It's locked.
แต่ว่ามันล็อกอยู่
You're still here?
โอเค
I'll leave you alone.
I leave you alone ใช้แว่นขยายเนี่ยเพื่อจะตามหาครูนะ แล้วก็กด E เพื่อ uncover them Keychain Boy Band K-pop Fan อันนี้ไงชื่อที่ร้องไห้อยู่ด้วยนะ ร้องไห้แล้วก็เศร้า Name tag with Heimer
You're still here?
I'll leave you alone.
I swear to God someone ถ้าสั่งถ้ามีใครบางคนขโมยแก้วของฉันอีก I will end them. Suggestion มักแล้วก็ขโมย มีคนขโมยแก้วน้ำ It's Sophie birthday มันคือวันเกิดของโซฟีในวันพฤหัสหน้า อ่า อะไร saying วะ โซฟี ลอร่าเหรอ From ซี เอส is way to route ฉันได้ยินเสียงคีย์บอร์ดตลอดเวลาเลยที่เธออยู่ที่โต๊ะ ลอร่า เอ่อ มีตรงไหนที่เรายังไม่ได้สำรวจ Birthday วันพฤหัสวันเกิดโซฟี
These are quite mundane.
Mundane
I'm surprised nobody wrote something more scandalous.
Important to work out suspect name crack the case โอ้โห ใส่ชื่อนามสกุลเหรอ โอเค เอ่อ โซฟี เดี๋ยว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 ยังไม่รู้ยังไม่รู้ ขอสำรวจเพิ่มก่อน September อันนี้คือ Smiley Happy วันพฤหัสอันนี้น่าจะวันเกิดนะ วันที่เจ็ดนี้ คือวันนี้ จีราฟคิว วันเกิดลอร่าเดถ้างั้นเธอคือลอร่าใช่ไหม
Tomorrow is Friday.
วันนี้คือวันศุกร์
Need to remember to collect my dry cleaning. I should be able to deduce her name now.
อ่า ฉันใส่ชื่อเธอได้แล้วตอนนี้เหรอ ลอล่า เอ้ย ไม่ใช่อ่ะ เอ้ย มันเกิดโซฟีเนี่ย โซเฟีย โซเฟีย แล้วก็ feeling sad น่าจะเป็นโซฟี เพราะว่าไม่มีใครจำวันเกิดเธอได้แน่เลย นี่ไง
Aha! That's why she's making such a face.
อ่า รู้แล้วว่าทำไมหน้าเธอถึงเป็นอย่างนั้น
I should try and cheer her up.
ฉันต้องเอ่อลองให้กำลังใจเธอ
You're still here?
Good observation, Sophie Windheimer.
Get out!
Aren't you impressed I deduced your name?
Get out.
I'm wearing a name tag, nitwit.
ฉันใส่เอ่อ name tag อยู่คุณก็ต้องรู้ สิ
Well, it doesn't say your first name, though.
แต่ว่ามันไม่มีชื่อต้นนี่ นะ
That part is creepy, but I'm choosing to ignore it. You're still here?
Happy birthday
I'm just here to
ฉันอยู่ที่นี่เพื่อที่จะ
wish you a happy birthday.
<gasps> How did you know?
คุณรู้ได้ยังไงนะ
Just another one of Duck Detective's great deductions.
Huh? Uh, anyway, that was really nice of you.
ก็อย่างไรก็ตามก็ขอบคุณแล้วกัน นะ
No one else remembered. Can you believe it?
ไม่มีใครจำได้เลย คุณเชื่อไหมล่ะ
If you know my birthday, you must have a connection to someone here.
ถ้าคุณรู้วันเกิดของฉันเนี่ย
คุณน่าจะรู้จักใครบางคนที่นี่
อันนี้คือคีย์การ์ดที่จะเข้าออฟฟิศ ได้แบบัสคีย์การ์ด โอเค
ก็จบกันไปแล้วกับ part แรกของเกมนี้นะครับผม เจอกัน part หน้าครับ